โอ้ <laughs> เปอร์กินสิลูก
Mm.
เออลีลาอะมากินหมดนะ
Mm. Strong. Eat, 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 isn't it?
บีบมะนาวด้วย ได้ไหมนะ ผัดไทย
Oh, yeah. Okay, cheers. You need to take this one for beer. Here. Here.
โนเบีย <laughs> จิ้ม
ดูเลยจะเผ็ดแล้วนะ
เผ็ดที่ไหนไม่เห็นเผ็ดเลยอร่อยจะตาย
เอ้า
Mm?
อ่ะกินเลยลูกจัดไป
เดี๋ยว
ฮะทำไมอ่ะ
รอหมอขาด
โอ้ยไม่ต้องรอ กินได้เลย เราต้องเรียวๆหน่อยเราไม่ได้เมคเราเรียวๆเรากินจริง
อืม
ๆใช่โอ้ดูสินั่นอือหือ เป็นยังไงล่ะทีนี้น่ะอือหือ
Up.
โอ้โห
Okay, good.
โรตีกล้วย อร่อยไหม เป็นไงอร่อยใช่ไหม มันจะอร่อยนะมันเป็นแบบชีสๆยืดๆแล้วก็มี กิมจิป่ะข้างในอ่ะ
อ้าวเหรอ
เหมือนมีกิมจิด้วยนะ อ๋อทำแบบนี้ เก่งให้เราอ่ะ
บอกเลยนะ เป็นไรนะอันนี้เหรอ น้ำมัน
เปื่อยกรุบกรุบกรุบ
ตอนทำกับข้าวมันก็เลยซูมเยอะเนาะไม่ต้องมาซูมเยอะ
อ่ะใช่ไหม ซูมดูไงว่ามันมีอะไร
อืมแบบนี้โอเคอยู่ แต่ถ้าแบบซูมเข้า
ใช่ไหม
อ้าวถ้ามันแบบฟ้าๆที่นั่น
ไหน
เห็นไหมอ่ะ
น้ำมัน โดนข้างบนสีหรือเปล่า
เนี่ยอ๋อจากไฟ
ไฟนู่นไงไฟสีฟ้าอยู่นั่น
ใช่อ๋อ มันไม่เห็น
Twin Danish ครัวซอง นี่ครัวซองอะไร คัสตาร์ดครัวซองเหรอ Golden apple burn bun apple bun cinnamon roll Mentaiko Wiener Danish ไส้กรอกอะ แล้วก็อันนี้อะไรอะ Mentaiko egg อ๋อ สลัด soft bun อันนี้เป็น ช็อกโกแลต ครัวซอง อันนี้ก็ช็อกโกแลตคัสตาร์ด แล้วก็มีแพนเค้ก แพนเค้ก แพนเค้กแซนด์วิชนะ แพนเค้กสตรอเบอรี่แซนด์วิช อันนี้เป็น อันนี้ มันมี crème brûlée กับชีสเค้ก อันนี้แล้วกันนะ น่ากินอ่ะ crème brûlée อันนี้เท่าไหร่60โอเค แล้วก็มีเค้กต่างๆ